W204 นะครับรีโมทกดได้ปกตินะครับรีโมทกดได้กดล็อกกดเปิดได้นะครับแต่ปัญหาที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจ on นะครับไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ ก็สตาร์ทเงียบนะครับไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับเดี๋ยวจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับแล้วก็ทำการซ่อมนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับคอพวงมาลัยก็ล็อกไม่ทำงานนะครับ ครับหลังจากทำการรื้อหาสาเหตุนะครับก็เจอ อะไหล่ที่เสียที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ล็อกคอไฟฟ้านะครับผมได้ทำการถอดล็อกคอไฟฟ้าที่เสียของลูกค้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับพร้อมลงทะเบียนระบบนะครับตรวจเช็คโค้ดนะครับ ครับหลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าแล้วก็ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทำการตรวจเช็คโค้ดนะครับแล้วก็เคลียร์โค้ดที่มีปัญหาทั้งหมดออกให้เรียบร้อยนะครับทดสอบนะครับเดี๋ยวเสียบกุญแจทดสอบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจนะครับ on หน้าปัดได้เหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Benz มีอาการเหมือนในคลิปนะครับรีโมทกดได้ปกติ คอพวงมาลัยล็อกนะครับบิดกุญแจแล้วสตาร์ทเงียบนะครับไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับมีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับมีทีมช่างไปบริการนะครับใช้เวลาทำ 2-3 ชั่วโมงนะครับ 082-616-6655 นะครับช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ